น้อมกุศลเก็บกุศลค่ะท่านมาสเตอร์เข้าแล้วนะ โน้มนอบน้อม ร่วมพร้อมกันค่ะ เชิญเจ้าค่ะ
สวัสดีทุกๆคน วันนี้ก็จะพูดไม่นาน เพราะว่า ทำเครื่องไม้เครื่องมืออยู่นะ แล้วก็ จะมา ย้ำเตือนวิธีการ โน้มเรื่องราวของพลังงาน เรื่องราวของ ความสำเร็จ ต่างๆที่เราจะ ได้ ใช้ในระบบของ MSR เราเนาะ คือเราต้องข้ามไป สุดท้ายต้องไปฟัง คลิปเก่านะ มาสเตอร์จะฟัง ก็จะทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะให้มัน เข้าใจ ง่ายๆก็คือ สรรพสิ่งทั้งหลาย ล้วนเกิดมาจากความว่างนั่นแหละ ในความว่าง คือมันว่างจริงๆมันว่าง ที่ไม่สามารถที่จะ เอาอะไรมาปรุงมาแต่งเนี่ย มาทำอะไรได้ คือ ครั้งแรกเลยนะ ธรรมชาติเนี่ยมันมีแต่ความว่างๆ ในเรื่องของความว่างเนี่ยมันก็อธิบายยาก ถ้าอธิบายเรื่องของความว่างปั๊บก็มันก็ผิดละ ถ้าเราเอาความไม่ว่างไปอธิบายความว่าง มันอธิบายไม่ได้ไง <laughs> การอธิบายความว่าง มันก็เลยอธิบายยากนะ ฉะนั้น ความว่างเนี่ยมันเป็นความที่ มันไม่มีอะไรเลย นะ มันคือสภาวะที่ไม่มีการกำหนดรูปแบบ หรือคุณสมบัติใดๆได้ใช่ไหม รูปแบบเป็นยังไง คุณสมบัติมันเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงพื้นฐาน ที่สามารถปรากฏขึ้นมาเนี่ยมัน ไม่มีอะไรบ่งบอกขึ้นมาได้คือมันว่างไปหมดเลย แต่ด้วย การที่มันมีกฎของธรรมชาติ เนี่ย กฎของ ความไม่เที่ยง เนี่ย กฎของความที่มัน ความไม่สมบูรณ์ อยู่ในตัวของคือความทุกข์นะความที่มันไม่สมบูรณ์อยู่ในตัวของมัน เนี่ยมันก็คือทุกข์แหละ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ กฎธรรมชาติมันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วมันมีอยู่ ในความว่างด้วยแหละ แต่ว่าคือความว่างนะมันมีอยู่ แต่ว่ากฎมันทำอะไรไม่ได้ อันนี้เรื่องของกฎก็เรื่องของกฎนะ เรื่องของ ธรรมธาตุแห่งความว่างเนี่ยมันก็คือมันก็มีมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ แต่เราไป พูดว่ามันเป็นอะไรไม่ได้ เขาเรียกว่า มันเป็น อสังขตธาตุ มันว่างๆ ปรุงแต่งว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ได้เนี่ย จะบอกรูปพรรณสันฐานอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้เนี่ย จะบอกคุณสมบัติรูปแบบ ก็ไม่ได้ เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ในความว่างนั่นแหละนะ ด้วยกฎของธรรมชาติเนี่ยนะ มันก็มีความว่าง อยู่ ธรรมธาตุหนึ่งที่เป็นปฐมธาตุ เนี่ยที่มันพร้อม มันก็ว่าการที่มันถูกกดบีบคั้น กฎธรรมชาตินะ อิทัปปัจจยตา ที่สำคัญก็คือ อิทัปปัจจยตากับอิทัปปัจจยตาก็คือ เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้คือธรรมที่มันอิงอาศัยกันแหละ แล้วก็ กฎของ ไตรลักษณ์ คือความที่มันเปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยงเนี่ย มันเป็นทุกข์ เนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่จริงนั่นแหละ ในตอนแรกๆมันไม่มีตัวตนอยู่จริงใช่ไหม มันว่างไง อันนี้มันก็ เกิด กฎของธรรมชาติ กลั่นเป็นธรรมแปรรูปออกมาจากปฐมธาตุ มาเป็น สังคตธาตุคือธาตุที่ เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา เนี่ยมันเกิดจากกฎมันเกิดจาก เนี่ยปฐมธาตุเนี่ยที่บีบคั้นนะ แล้วมันก็ วิวัฒนาการมาเรื่อยๆ พอมันเป็นสังคต ธาตุปั๊บนี่ นะพอกลั่นมาเป็นธาตุที่ปรุงแต่งได้ทีนี้มันโดน กฎกระทำเต็มที่เนี่ย โดยกฎอิทัปปัจจยตาและก็ กฎไตรลักษณ์ เปลี่ยนแปลงไม่เที่ยง แล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ใช่ไหม งั้น มันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆเนี่ย ถามว่าพลังงานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ที่เราโน้มนำกันมาแม้แต่ เรื่องของ เตียงควอนตัมพลังงานควอนตัม นะ พลังงานต่างมิติมันมาจากไหนมันก็มาจากความว่างนะ ตรงเนี้ย ฉะนั้น เพราะมันมาจากความว่าง มันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆอีกแหละนะ สุดท้ายแล้วมันก็ วิวัฒนาการมา เป็นคนสัตว์อะไรหนึ่งสองมีรูปมีนามขึ้นมาเนี่ย รูปก็มีภาพมีเสียงมีกลิ่นรสชาติสัมผัสทางกายรวมถึงความคิดปรุงแต่งเนี่ยมันก็ล้วนเกิดจากความว่างทั้งนั้น ใช่ไหม ภาพต่างๆ เสียง กลิ่นรสก็เกิดมาจากความว่าง เนี่ย ทั้งรูป ก็เกิดมาจากความว่าง แล้วก็ตัวนาม ก็เกิดมาจากความว่าง ความรู้สึกเนี่ย คือความจำคือความ คิดปรุงแต่งทั้งหลายมันก็เกิดมาจากความว่างนั่นแหละ เนี่ย ทีนี้วิวัฒนาการเนี่ยมันทับซ้อนทับซ้อนกันมาเรื่อยๆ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 เนี่ย ฉะนั้นไม่ว่ารูป ไม่ว่านาม นะจะแปรเปลี่ยนไปยังไงนะความว่างมันก็ยังคงอยู่มันอย่างนั้น ฉะนั้น ในรูปในนามมันก็มีความว่างอยู่ มาสเตอร์ถึงให้เราโน้มความว่างใช่ไหม สติ MSR ว่างเนี่ย ก็คือสติ แล้วก็ มีสติอยู่กับความว่างมีสติทำงานด้วยความว่าง เนี่ย เพราะว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ มันถึงแม้จะใช้ความคิดปรุงแต่งเยอะแยะมากมาย สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เกิดขึ้นบนความว่างๆนั่นแหละ แล้วพอมันจบ สิ้นของมัน มันก็หายไปในความว่างนั่นแหละ นี่มันเกิดจากความว่างแล้วมันก็หายไปจากความว่างของมัน นะ ตรงนี้ นะทุกคนใน MSR ก็น่าจะเข้าใจดีเนาะ เพราะฉะนั้น พอเรามาเข้าใจรูปเข้าใจนามแล้วเนี่ยนะ เราเข้าใจเรื่องของพลังงานแล้วเนี่ย พลังงานต่างมิติพลังงานแสงสีเสียง ความร้อนที่จริงมันก็เป็นรูปอย่างหนึ่งนะแสงก็เป็นรูปเนี่ยสีเสียงเนี่ยคือรูปรูปทางเสียงก็คือ หูเนี่ยนะรับรู้ได้ นะ ก็คือเรื่องราวของพลังงานทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะเราก็มี อายตนะทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดเนี่ยเป็นอินพุตเข้ามา อินพุตของเราที่มาสเตอร์ใส่เข้าไปเนี่ย ที่อยู่บนเตียง ก็คือ ป้อนอินพุตเข้าไป เนี่ย ส่วนเอาพุตเนี่ย มันก็ออกมาทางกาย วาจาแล้วก็ใจ แล้วก็ประมวลผลเข้าไป ดูแลธาตุขันธ์ของเรา แล้วก็ มันก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะ ที่นี้ในระบบ ของพวกเราเนี่ยนะที่เราศึกษากันมา พอถึงเวลาที่มันจะสำเร็จเนี่ยนะ มันก็จะมีบททดสอบ เยอะแยะมากมายนะ ธรรมชาติเนี่ยก็มีบททดสอบเสมอ แต่ละคนก็จะมีบททดสอบที่แตกต่างกันไปนะ ดังนั้นคนที่อยู่ในระบบ ทุกคนพวกเราทุกคนเนี่ย ล้วนแต่ ถูก ทดสอบ เพราะว่า มันใกล้ความสำเร็จใช่ไหม ทุกคนเนี่ยฝืน หลายเรื่องหลายราว ฝืนดวง นะ ฝืนดวงชะตาที่มันบางทีเนี่ยดวงชะตามันแสนจะมืดมนนะ สุดท้ายทุกอย่างเนี่ย มันต้อง กลายเป็นจริงอ่ะ นะ เนี่ยมันสุดแต่ใจแต่ไขว่คว้านะ นะ ก็คือ ตั้งใจให้มั่นเนี่ยอดทน นะ เก็บความฝันของเราเนี่ยให้มันกลายเป็นจริงให้ได้ นะให้มีความเพียรต่อสู้นะ ไขว่คว้าเอามา เนี่ยอวิชชากิเลสเนี่ยนะมันมีพลัง กำลัง มันมีเครื่องไม้เครื่องมือ ของมันเยอะมากมายเนี่ย คือมันมีอำนาจเยอะเนาะ แต่ทุกคน ขอให้มีความตั้งมั่นตั้งใจให้มันยิ่งใหญ่เนี่ย คือเรานี่แหละยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ทุกคนลองคุยกับ ตัวเองดูนะจริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยโดน ในชีวิตเนี่ยใช่ไหมมันมี ความ ทุกข์ ร้อนเนี่ย เยอะแยะมากมายเราเคยพ่ายแพ้กับ อะไรมาเยอะมากมายนะแต่คนที่อยู่ กับเราตลอดเวลาเนี่ยคือตัวเราเนี่ย ไม่มีใครนะ ลองดูให้ดีๆนะ ฉะนั้น ต้องพึ่งตัวเราเองให้มากๆมีความเพียรตัวเองกล้าหาญกับตัวเองนะเชื่อในพลังงานแห่ง เชื่อในพลังแห่งความฝันพลังแห่งเหตุปัจจัย เนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเวลา เห็นไหมความสำเร็จมันอยู่กับเราตลอดเวลา เนี่ย ในเมื่อมันไม่ว่างอ่ะ มันจะอะไรก็ได้ แต่ถ้ามันว่างอ่ะมันก็อะไรก็ได้เหมือนกัน เนี่ย ก็ พูดกับตัวเองบ่อยๆการที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับเราพูดกับรูปนามนะ ทุกคนสำเร็จด้วยรูปนามนี่แหละ สำเร็จทางโลกโลกนะ แล้วมันจะล้มเหลวก็จากรูปนามนี่แหละ พูดคุยกับเขาดีๆให้พลังความเมตตากับเขา เนี่ย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย สำคัญนะ ดังนั้นการที่เรามา ฟอกธาตุขันธ์ ดูแลธาตุขันธ์เนี่ยนะ มันเป็นการ ถนอมเขาเพื่อความสำเร็จ ถนอมเขาเพื่อความสำเร็จของเราเนี่ยแหละ เนี่ย มันก็ความสำเร็จของเขาเลยอีกเนี่ยใช่ไหม แต่ตัวเราเนี่ยมันสำเร็จแล้ว นะ ทีนี้ว่า โลกธรรมแปดเนี่ยมันเกิดตลอดเวลา กับ ทุกคนทุกคนก็ต้อง ได้ลาภเสื่อมลาภนะได้ยศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาเนี่ยตรงเนี้ย มัน มีตลอดเวลา ดังนั้นคนที่ดูถูกเรา มากมาย ดูถูกเรา นี่เราจะไปห้ามเขาได้ไหมมันก็ไม่ได้ มันเรื่องของเขาอะ เนี่ย แต่เรา ให้กำลังใจตัวเราเองแค่ไหน เนี่ยบางครั้ง มันถึงกับต้อง เนี่ย บางครั้งเราร้องไห้กับตัวเองนะบางคนเนี่ยใช่ไหม แล้วที่จริงแล้วเนี่ยนะ ตัวตนจริงๆนะมันมีไหม แล้วถ้ามันมี มันก็ต้องมีที่เราควบคุมมันได้ ถ้ามันมีเนี่ยเราควบคุมมันได้ ถ้ามันไม่มีคือมันว่างไปเลย แต่ถ้ามันมีเนี่ย ถ้ามันมีอัตตาขึ้นมาอัตตาแปลว่า มันต้องควบคุมได้ ถ้าอนัตตาเนี่ยมันควบคุมไม่ได้ <laughs> มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันแต่ถ้ามันเป็นอัตตาเมื่อไหร่เนี่ย เราควบคุมมันได้ เนี่ย ไอ้เรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็เหมือนกัน เนี่ย จริงๆแล้วในพระไตรปิฎกจริงเนี่ยไอ้เจ้ากรรมนายเวรจริงมันไม่มีนะ แต่มันมีเรื่องของกรรม พระเจ้าสอนในเรื่องของกรรมการกระทำของเราเนี่ย ในอดีตเนี่ย มันส่งผลมาถึงเราณปัจจุบัน นั้นเราเนี่ยแหละ เป็นเจ้าของของกรรม ก็คือเจ้ากรรมถูกไหมเป็นเจ้าของของกรรม ที่มาถึงเราณปัจจุบัน คือในอดีตชาติหรืออะไรต่างๆนี่เราทำกรรมอะไรเยอะแยะมากมายฮะ มันก็ส่งผลมาที่เรา ก็คือ เราเป็นเจ้าของกรรม เป็นนายของเวร <laughs> นะ งั้น สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แต่ถ้าเราจะอยู่เหนือกรรม มันก็ไม่ยาก ก็คืออย่าสร้างกรรมเพิ่มอย่าสร้างกรรมที่มันไม่ดีเพิ่ม จะทำกับกรรมดีแล้วก็หาวิธีการอยู่เหนือกรรม เนี่ยวิธีการอยู่เหนือกรรมเนี่ย มาสเตอร์ก็เคยบอกไปแล้วบอกสอนไปแล้วเนี่ยงั้น ทุกอย่าง สำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยนะตอนนี้นะ ตอนนี้เนี่ย มัน90 กว่าเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว ตอนนี้มันอยู่ที่ตัวเราแล้ว นะ ทุกคน ก็ อดทน เพียร ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาตรงนี้พิจารณาไป แล้วก็ ทุกคนมันสำเร็จอยู่แล้วนะมันสำเร็จไปแล้วไปซ้ำไป เพียงแต่ว่า ถ้าเราไป เรื่องของอวิชชามัน ถูกอวิชชาครอบงำอะไร เราโดนทดสอบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ และบททดสอบเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เนี่ย คุณจะแต้มก็โดนแบบหนึ่งเอ้า หัวโจกอ่ะ <laughs> ก็โดนหนักหน่อยนึง ลองลงมาก็ลองลงมาเนี่ย แต่ ความกล้าหาญ มันต้องอาจหาญมันต้องกล้าเผชิญกับมัน ตรงนี้แหละ มันเป็นการที่ว่า ฝืน เนี่ย ฝืนดวงชะตาที่แสนมืดมน เนี่ย สุดท้ายทุกสิ่งทุกอนุภาค จะกลายเป็นความจริง เนี่ย เพราะว่าถ้ามันมีอัตตา มันเป็นอะไรก็ได้มันสำเร็จได้ สำเร็จได้ทุกตลอดเวลาเพราะว่ามัน เลโซแนนซ์ไปแล้วมันสำเร็จไปแล้ว เนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้ว เนี่ย อ่ะวันนี้มาสเตอร์ก็พูดคุย เนี่ยแค่นี้แหละ ก็มาพูดให้เป็นกำลังใจกับพวกเรา เนี่ย ถึงแม้เราจะศึกษาเรื่องของความว่าง แต่ในความว่างมันก็มีพลังงานอยู่ เนี่ย มี รูป มีนามมีกายมีใจ มีพลังงาน และก็มีพลังงานทั้งเทพพรหมทั้งหลายมีพลังงานทุกๆพลังงานเนี่ยนะมันก็เกิดมาจากความว่างทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้น ต้องใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ คนที่มีปัญญาเนี่ยจะเข้าใจที่มาสเตอร์พูดทันทีเลย เนี่ยไม่ใช่คนที่มีปัญญา ทุกคนใน MSR เนี่ยจะเข้าใจคนเก่าๆเนี่ยจะเข้าใจ อ่ะในวันนี้ก็ มาสเตอร์ก็ รบกวนเวลาพวกเราแค่นี้แหละ ยังไม่ได้ เพิ่มเติมอะไรมากเนาะ ก็ให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะ ทั้งทางโลกและก็ทางธรรมกันทุกคนนะสวัสดี
ทุกคนโน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกัน โน้มกราบมุทิตาจิตโน้มกราบเก็บกุศลพร้อมๆกันเจ้าค่ะ แล้วก็มุทิตาจิตกับตนเอง มุทิตาจิตกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เลยนะที่